สายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนเมื่อนี้เส้านำสีพาพีพาน้องมาแกงอ่อมแกงไก่น่ะแหละพี่น้องแต่เส้านำสีขวาก่อนไก่บ้านเส้านำซื้อมาจากตลาดเบิรงสีสันเราจะเราให้น้ำมันเดือด<ๆ><ๆ>เดือดเนาะเราเส้านำสีเอาอัน,นตัวไก่ไก่สีเอาไก่ลงละจ้า ขัวให้มันสุกก่อนเนาพี่น้อะมันจะหอมแล้วค่อยไปแกงนี่กระชิ้มีกระเทียมตะไคร้เนาะที่สนามใส่ลงไปข้เบือ่อเรืองจากหน้อยให้มันหอมหอมพี่นนองมันจะได้หอมๆมแกงใส่หัวปีตาพี่นนอะ แกงใส่หัวปีกล้วยเลงแกะเลงแกะจะได้คั่วให้น้ำแข็งพี่น้องคั่วให้น้ำมันแข็งแล้ว่อยมาเติมน้ำล้ว่อยทำการแกงเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้พี่จะนำใส่ไปกับมีกระเทียมผิดเนาะแล้วก็เครื่องรุ้งเล็กหน่อย แต่ยังบัวใส่หัวปีลงไปเนาะเพราะตอนนี้เขายังขวายือเพราะเขาทําการแกงก่อนเนาะให้น้ามันแหงแล้วมาเติมน้าแกงลงไปและวคอยเอาหัวปีลงเนาะพี่น้องเนาะสำหรับกองโซน้มก็ิะมีตบทายด้วยต้นหอมบัวเนาะโรยไปเพื่อความหอมปแต่จะบไใส่แบบมะกรูดเดยวจะกองโซน้มจะบไใส่แบบมะกรูดสีสันเป็นได้พี่น้อง มาเดินม,มาเดินจา้ามากินน้ากันกระสนำเดินจ้าเส็บเสบคือเกาละพี่น้องสนำก็สิขวาไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าน้ามันแห้งลวค่อยมาเติมน้าแกงแล้วก็ค่อยเอาปีลงเนาะพี่น้องค่อยมาติดตามเบืองตอนมันสุกเนาะแล้วก็ใส่เื่องเอียงเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะมันจะเป็นหนา้าตาจังไดหนา้าตาเป็นตาแซบบอเนาะพี่น้องเนาะนี่พี่น้องสนำได้เติมน้าแกงลงไปเลยเด้อตอนนี้ หลังจากพี่ขัวเล้วกะจะน,นำเติมน้ำซีเกงแง้วเนาะมันจะฟดแล้วตอน,นีฟูดเดือดฟุดฟุดแล้วจะจะนำไปที่เติมน้ำปลาแดกลงไปถาดไวน้ำปลาแดกนัวๆปลาลงไปจา้า วัวลงไปจ้านะควัวปีที่นสนามซักเตียมไบหนกสนามเซน้ำเกลือไว้มันจะได้บรเลวัวปีลงไปไกไห่หายตอนไกไห่หายเชียนตัวปีแล้ว ตอนไก่ก็วัวปีแงกบอออกกัตอนนี้ไฟตาดีกับสีดีกินตอนไก่ไฟตาพอดีกับิีพ่อหัวปีแล้ะพี่นอ้องสีสันหอมปัน้นนวออกแล้วตอนนี้เราหัวปีมันซุกจักหน่อยพี่นอ้องเราจะบรให้มันเหล็กได้มันจะโบเซ่ ต้นหอมที่เขาเตรียมบ้านเนาะต้นหอมบัวพี่น้องต้นีมก้าแท้เราจะยังจะนำสิตั๊กเสิร์ฟเสทถูไอพีให้น้นอง เอาหัวปีลงแล้ยลายเลยเต็มหม้อเลยเต็มหม้อกระถาเลยบอกเต็มสมอน่้อยเลยมันยังโนคนบทนัดซีบอีกเทียหน,นึ่งทำมาโอเคแล้วก็ปิดแก๊สเลยพี่นอ้อง หลายนัวหลายติ๊แเก็ตจ้าเดี๋ยวพักมาสิลิเดี๋ยวตักขึ้ใส่จ้าให้เบิ่งจ้าสีสันเศรษร้องมาพี่น้องเอาถ้วยมาสิแบงให้พี่น้อง <S <S 2> <S 2> มากินแกงไก่แซ่บๆน้ำซุปน้ำเด้อดจ้า โชว์ๆตอนไก่นี่พี่น้องเสร็จเรียบร้่อยจ้ามาเด้อจ้ามากินเขาแรงวมาสนำเด้อจ้าคลิปนี้ก็เรียบร้่อยแล้วพี่น้องสนำก็ขคลาพีลาน่องไปก่อนเด้อจ้าขอให้พี่น้องสุขสุขคนอยู่ดีมีแห้งเงินไรน้องทองไรเขาที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แลวก็กดกระดิ่งให้สนำน้ำเด้อจ้าจะได้ประพาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้สนำขอบายจ้าพบกันคลิปหน้าจ้า